นั่นใจเป็นหัวหน้าใจเป็นประธานใจเป็นใหญ่ เอาใจให้อยู่ที่ลูก อย่าตามใจตัวเอง ถ้าใครตามใจตัวเองผู้นั้นมีแต่จมกับจม ชนะศึกในสามภพพระพุทธเจ้าไม่ยกย่อง แต่ถ้าใครชนะใจตัวเอง พระพุทธเจ้ายกย่องสรรเสริญว่าเลิศ ศึกที่ว่าสุดโต่งในการออกรบ จะเป็นการภพรูปภพและอรูปภพเก่งกาจ ชนะมาหมดทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลก พระพุทธเจ้าไม่ยกย่องสรรเสริญ แต่ยกย่องสรรเสริญผู้ชนะศัตรูคือใจของตัวเอง ชนะได้ไหม เพราะใจไม่ใช่เรานี่เราจะไปตามใจมันทำไม แต่มันปั่นป่วนในหัวใจนะครับ มันจะเป็นจะตายกินไม่ได้นอนไม่หลับก็มันตายไปสิ ถ้าผ่านวิกฤตตัวนี้ได้นั่นแหละ ใจเป็นอิสระ เห็นไหมนะในสมัยเป็นพระขาว หลวงปู่เทศให้ฟังบ่อยครั้งนี่ เวลามันขาดนี่โหขาดสะบั้นเลย ผางออกจากกัน ทั้งที่มันแนบสนิทเหมือนกับแรงดึงดูดที่หนักจากกัน ดึงยังไงก็ไม่ออก เอาอะไรเป็นตัวดึงสติ ถ้าสติไม่ขาดจากใจ ใจก็ขาดจากภพจากชาติจากกามกิเลสเปรตผีในหัวใจสิ้นซาก เราผ่านมาอย่างนั้น